เห็นไหม เห็นหน้าชัดเจนไหมคะ ฮัลโหล เสียงชัด กล้องชัด เป็นการเปิดกล้องที่แบบไม่ธรรมดาเลยจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้วิดีโอนี้นะคะ เฟิร์นก็จะมานำเสนอหอด้านในหรือว่า dormitory tour นั่นเองค่ะ หอของเด็กนักศึกษาต่างชาติในประเทศจีนนั้นเป็นยังไง แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าหอที่เฟิร์นอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว เพราะว่ามหาลัยของเฟิร์นก็คือมหาลัยชานซีกาชิต้าเฉวยหรือว่า ลืมชื่อภาษาอังกฤษอะตอนที่มาแรกๆอะจำชื่อภาษาอังกฤษได้จำชื่อภาษาจีนไม่ได้แต่ตอนนี้พอจำชื่อภาษาจีนได้ลืมชื่อภาษาอังกฤษเฉยเลย ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Shaanxi University of Science and Technology อยู่ที่เมืองซีอานนั่นเองนะคะ วันนี้เฟิร์นจะพามาดูนะคะว่าข้างในหอพักที่นักศึกษาต่างชาติอยู่เป็นยังไงอยู่กี่คนห้องเป็นลักษณะแบบไหน โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะเฟิร์นก็ขอเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะว่าหอในที่มหาลัยเฟิร์นนะคะ จะอยู่กันแค่ 2 คนก็คือเฟิร์นกับ roommate ซึ่ง roommate นะคะอาจารย์ก็จะเป็นคน หาให้ ซึ่งการเลือก roommate ของอาจารย์ที่นี่นะคะ ก็คือจะ based on ว่าเรามีศาสนาอะไรภูมิภาคเรามาจากตรงไหนคืออาจารย์ก็จะหาคนที่มีลักษณะ ความเป็นอยู่ศาสนาหรือว่าอะไรก็ช่างแล้วแต่มีความคล้ายคลึงกัน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นพุทธแล้วเพื่อนเราเป็นมุสลิมอย่างเงี้ยการใช้ชีวิตอยู่มันก็จะมีความขัดแย้งยากกันนิดนึงเรากินหมูเพื่อนเขาไม่กินหมู ต้องแยกถ้วยแยกทำกับข้าวยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจารย์ก็มองเห็นในส่วนตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ การจัด roommate ของอาจารย์ก็คือ ถ้าเป็นพุทธก็อยู่กับพุทธมุสลิมก็อยู่กับมุสลิมตัวอย่างเฟิร์นนะคะ เป็นมาจากประเทศไทยอะเนาะเราก็เป็นพุทธใช่ไหมแล้วทีนี้ roommate ของเฟิร์นก็คือเป็นพม่าก็คือประเทศเพื่อนบ้านทุกๆอย่างคือใกล้เคียงไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันเลย แล้วที่สำคัญนะคะ เราได้ฝึกภาษาด้วย คือเพื่อนก็คือพูดจีนเก่งมาก คือเราก็ได้ฝึกภาษาจีนไปในตัวนะคะฝึกภาษาอังกฤษกับเราเราก็ฝึกภาษาจีนกับเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะคะ เอาเป็นว่าไม่รอช้าดีกว่านะคะ เราไป room tour กันเลยค่ะ นี่ เปิดประตูห้องเข้ามาปุ๊บนี่คือจะเป็นห้องของเรานะคะ ที่อยู่ที่จีนบ้านของเรานั่นเองนะ มุมตรงนี้นะคะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำเลยเดี๋ยว เฟิร์นขอโชว์รอบๆห้องก่อน นี่ อันนี้จะเป็นโซนของเฟิร์นนะและนี่เป็นโซนของ roommate เฟิร์นก็คือแล้วแต่สไตล์การจัดห้องเลยว่า เราจะจัดแบบไหนเราชอบแบบไหนนะ อันนี้เราก็จะไม่ไปละลานของเขานะ อันนี้คือจะเป็นโซน ที่เฟิร์นอยู่ โอเคเลยไหม แต่ว่าห้องเฟิร์นไม่มีตู้เย็นนะ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าอยากได้ตู้เย็นคือต้องซื้อเข้ามาแบบนักศึกษาที่อยู่ที่นี่แบบเป็นปี เอ้ยไม่ใช่เป็นปีสิแบบ4 ปีเรียนปริญญาตรีอะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อตู้เย็นเข้ามาเพราะว่าเขาต้องอยู่นาน อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกนะ ตรงนี้ทำกับข้าวได้นะคะ นี่ก็จะเป็นครัวน้อยๆของเรา อาจจะพังไปแล้วนิดหน่อยนะ ตามสภาพแต่ว่าวิวดีมากบอกเลย นี่นะคะ ก็คือเป็นโซนมหาลัยของเฟิร์นทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นห้องสมุด ตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่าเปิดเทอมเฟิร์นลืมบอกนะ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงปิดเทอม Summer Holiday นะคะ นักเรียนก็จะกลับบ้านเป็นส่วนใหญ่ เปิดเทอมอีกทีก็เดือนกันยานู่น เพราะฉะนั้นมันก็เลยเงียบเหงานิดนึง และนี่นะคะ ตึกนี้กำลังสร้างใหม่ เฟิร์นไม่รู้ว่าตึกอะไร นะ เวลาเฟิร์นทำกับข้าวเฟิร์นก็จะทำตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ตากผ้า ถ้าสมมติว่าจะตากก็ เลื่อนลงมาดู ก็คือประมาณนี้ นะคะ นี่ก็คือห้อง มีฮีเตอร์นะ เพราะว่าหน้าหนาวที่เนี่ยหนาวมาก ก็จะมีฮีเตอร์ทั้งสองห้อง ทั้งสองที่เลย แล้วก็มีแอร์ด้วย นี่ก็คือจะเป็นห้องคร่าวๆนะคะ หอในของที่นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีน้ำถัง อันนี้คือเฟิร์นแบบสั่งมากับ mate คนละอันเลย เพราะว่ามันถูกกว่าถังเนี้ย10 หยวนเอง ก็โอเค อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูห้องน้ำกันเลยดีกว่า เฟิร์นบอกเลยว่าห้องน้ำที่นี่ดีมาก เพราะว่าเป็นชักโครก ซึ่ง นักศึกษาบางคนคือแบบแถวแบบบางคนเขานั่งยองๆไม่เป็นอะเหมือนบ้านเรายองๆก็หรือเรียกว่ายองย่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเราก็แบ่งกันชัดเจนของเฟิร์นก็อยู่ด้านบนของเมย์อยู่ด้านล่างอะไรเงี้ยก็คือมาก่อนเลือกก่อนนั่นเอง คือเฟิร์นก็โชคดีไปตรงที่ว่าเฟิร์นมาก่อน ก็จะมีเครื่องปรับน้ำอุ่น ถ้าหน้าหนาวก็จะมีฮีเตอร์นะคะ เปิดแล้วก็ อุ่นกันเลยทีเดียวในห้องน้ำนะ ก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆห้อง ถือว่าโอเคเลยไหม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาเดินไปดูว่า อยู่ที่เนี่ยนะจ่ายค่าไฟยังไง เฟิร์นคิดว่าค่าน้ำที่เนี่ยฟรี แต่ว่าค่าไฟคือเราต้องจ่ายเองอะ จริงๆแล้วปกติไฟมันก็ไม่ฟรีอยู่แล้วป่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเช็คอินเข้ามาในห้องแล้วนะ เราก็จะได้บัตรนี้ ก็คือเป็นบัตรที่เราต้องไปเติมเงินก่อนใช้ไฟ คือปกติที่ไทยอ่ะ คือเราใช้ไปก่อนใช่ไหม แล้วก็มาจ่ายสิ้นเดือนว่าเราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ปะ แต่อยู่ที่จีนก็คือไม่ คือคุณเติมไปเท่าไหร่ คุณใช้เท่านั้น ถ้าไฟหมดปุ๊บ มันก็จะตัดเลย แล้วเราก็เอาบัตรเนี้ยไปเติมเงินเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูนะว่าการเช็คหน่วยไฟของเราอะเช็คยังไง นะ เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะพาไปเติมตังค์ด้วยว่าเติมยังไง ขออนุญาตปิดไฟก่อน นี่ตรงนี้นะก็จะเป็นตรงที่เราเช็คมิเตอร์ แต่ละห้องก็จะบอกอันเนี้ยห้องเฟิร์นเนี่ยเลขห้องก็เขียนอยู่ตรงนี้ 623 แล้วเราก็มาดูว่า ไฟเราเหลือกี่หน่วย มันก็จะขึ้นเป็นกระพริบสีแดงๆ แล้วก็จะดู 40 หน่วยอย่างเงี้ย ซึ่งวันหนึ่งเฟิร์นก็จะใช้ประมาณ 10 หน่วยนะ เปิดแอร์ รวมเปิดแอร์ นี่คือลิฟต์ อันเนี้ยจะเป็นโรงอาหารนะคะ ที่อยู่ติด กับหอในเลย ก็คือจะปิด2 ทุ่มเนี่ยโรงอาหารตรงนี้อยู่ใกล้ แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่เพราะว่า Summer Holiday หอของเฟิร์นก็จะอยู่ตรงนู้น ชั้น 6 อยู่ริมสุดเลย อันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะ ตรงนี้ก็คือทุกอย่างสะดวกสบายไปหมดเลย สิมหาลัยเงียบมาก เงียบเหงาเหงาหงอย เงียบไปไหน เดี๋ยวตอนนี้นะคะเฟิร์นจะออกไปกินข้าวก่อน อันนี้ก็จะเป็นหอนักศึกษา จีนนะคะ ซึ่งหอนักศึกษาจีนอยู่ที่นี่ หอนักศึกษาต่างชาติอยู่ตรงนี้ ก็คือไม่ไกลกันมาก แต่ตรงนี้จะเป็นนักศึกษาจีนที่เรียนโปรแกรมอินเตอร์อะ ถ้าเป็นนักศึกษาจีนที่โปรแกรมปกติก็จะอยู่อีกฟากหนึ่ง บอกเลยมหาลัยใหญ่มาก ก็จะเป็นสนามกีฬา เวลาจัดกีฬาสีก็คือจัดตรงนี้ บอกเลยนะทุกคนตอนที่แบบมันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิอะตรงนี้คือดอกไม้ทั้งหมดเลยสวยมาก อันนี้เราออกนอกมหาลัยฝั่งที่เราอยู่แล้วนะ ซึ่งฝั่งนั้นก็เป็นมหาลัยเราอีกนะ หอนักศึกษาจีนส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมดเลย แล้วก็เรามีเรียนพละฝั่งนู้นเหมือนกัน อันนั้นจะเป็นโรงอาหารใหญ่ของที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกโรงอาหารหนึ่งนะคะ เพราะว่านักศึกษาเยอะมาก มี 4-5 โรงอาหารนะ เฮ้ย ทำไมปิดอ่ะ อย่าบอกนะ ฉันจะไม่ได้กินเสี่ยวหัวกัว ทำไมประตูปิดอ่ะ ฉันหิว ถ้างั้นเราก็ไปกิน อันอื่นดีกว่า เฮ้ย เปิดไหมล่ะ ร้านที่เราอยากกิน หรือว่ามันเพิ่งบ่าย 3เขาเลยไม่เปิดกันหรอ อ๋อ นี่ไงร้านนี้ อันนี้อร่อย มาถึงปุ๊บเราก็สั่งแล้วก็สแกนได้เลยบ่ต้องเว้ากับไผ ตอนนี้เราก็นั่งรอกับข้าวที่เราสั่ง เห็นไหมทุกคน ไม่ต้องพูดอะไรเลย มาจีนได้ฝึกภาษาจีนได้พูดจีน ไม่จริง เพราะทุกอย่างสแกน QR code สั่งในโทรศัพท์บ่ต้องเว้ากับไผฝึกภาษาที่ไหนก่อน ร้านอาหาร เราก็นั่งอยู่ เอาแล้วทุกคนต่อไปเดี๋ยวเฟิร์นจะไปเอา快递กันนะ ไปเอาของกัน เพราะเฟิร์นสั่งของออนไลน์มา จริงๆมาส่งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีเวลาไปเอา แต่วันนี้เราจะไปเอา เดี๋ยวไปดูกันว่าเฟิร์นจะทำยังไง ต้องสแกนหน้าก่อนเข้า เฟิร์นก็ต้องสแกน แล้วก็จะเปิดประตู ตรงนี้นะคะจะเป็นโรงอาหารที่ใหญ่ มีทั้งหมด 3 ชั้นนะที่นี่ แต่ตอนนี้ก็ปิด ถ้าใครมี plan นะคะ ที่จะอยู่จีนช่วงปิดเทอมบอกเลยว่า หาของกินในมอ คือแบบว่ามันก็จะมีแค่ไม่กี่ร้านที่เปิด ปกติตรงนี้นะ ก็จะเป็นตรงที่เอา快递ของเรา แต่ว่าเหมือนเพื่อนเพิ่งบอกว่าแบบมันปิดปรับปรุง เขาก็เลยแบบว่าย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง เราก็แบบตรงไหนวะ เราต้องดูก่อน ไม่เราต้องไปถามเขาก่อนว่าไปเอา快递ได้ที่ไหน เนี่ยเราก็ต้องเอาตัวเลขนะคะ มาดูเนี่ย เปรียบเทียบดูว่ามันอยู่ตรงไหน คือทุกคนเมื่อกี้ไปเอา快递ใช่ไหม ด้วยความที่ว่าเขาปิดปรับปรุงใหม่ แล้วก็แบบเราก็แบบว่างงๆ แล้วสถานที่มันก็งงๆ สรุปเราก็หา快递ไม่เจอ เดี๋ยวจะทักหาเพื่อน ให้เพื่อนช่วยหาอีกทีนะ เดี๋ยวจะอัดวิดีโอมา เพราะว่าปกติคือเฟิร์นมันก็จะไปเอาตรงตึกนั้นนะที่เฟิร์นบอก แต่ว่าวันนี้ก็คือแบบมันไปเอาไม่ได้แล้ว คือทุกอย่างมันก็แบบอยู่ข้างนอก อยู่โซนข้างนอกเป็นแบบ เอ้ย อะไรไม่รู้ งงๆไปหมดเลย เราก็ถามว่าแบบ เออ 不好意思我找不到我的快递เขาก็บอกว่า เออ你的快递号是什么呀อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถาม เราก็เอาให้ดู แล้วเขาก็พูดอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วทีนี้เราก็บอก不好意思我听不太懂ละ แล้วทีเนี้ยเขาก็พูดอีกทีนึง เราก็บอกว่าอ๋อ不是在这吗不是在这里吗เขาว่าอ๋อ不是二楼二楼คือตรงไหนอะอะไรคือชั้นสองชั้นสองตรงไหน <laughs> ฉันจะได้ของฉันไหม คือทุกคนตอนนี้4 โมงเย็นแล้ว เรายังไม่ได้กินข้าวเลย ตั้งแต่เราซื้อมา คือ เฟิร์นตามหา ของที่เฟิร์นสั่งออนไลน์อะแล้วประเด็นก็คือแบบ มันแยกกันอยู่หลายที่มากเลย เพราะว่าที่ปกติที่เดิมที่เราไปสั่ง มันก็คือจะทุกอย่างอยู่ตรงนั้น แต่ว่าพอไปถึงเขาบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็เขาปิดปรับปรุงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขาบอกว่าไม่อยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนที่นึงแล้วก็โทรหาเพื่อนให้ช่วย แล้วเพื่อนก็บอกว่าไปอีกที่นึงพอเราไปอีกที่นู่น เราได้แค่กล่องเดียวเหลืออีกสองของเหลืออีกสองกล่องอะเรายังไม่ได้เขาก็บอกว่าอีกสองกล่องนะมันไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วก็แบบว่า สรุปคือ อยู่ตรงไหนวะ แล้วก็เดินไปเดินมาตรงเนี้ยจะเป็นลมแล้วนะ ฉันหิวข้าว ข้าวฉันก็แบบแบกอยู่ในเนี้ย <laughs> ดีนะเนี่ยเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาช่วย <laughs> ไม่งั้นคงไม่ได้ของอะแล้วประเด็นสั่งมาอีกสองไง ปวดตับจริงๆ ก็ตอนนี้เราจะมาเติม ตังในบัตรของเรานะคะ 你好50元 ตรงนั้นนะเป็นบันไดที่เฟิร์นลงจากหอ แล้วก็ตรงเนี้ยเฟิร์นมาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆของเรา นิดนึงอยากกินอะไรเย็นๆ อะไรเย็นๆซ่าๆ อันเนี้ยอร่อยมาก เป็นน้ำลิ้นจี่ที่มันซ่าๆ กลับห้องกันดีกว่าทุกคน โอ้ตายเลยจะตาย ก็สแกนหน้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็ ลิฟท์ที่มอ จะจอดแค่ชั้น 3 กับ ชั้น 7 ทางเดินก็จะมืดอย่างนี้ แต่ว่าถ้าอยากได้ไฟแล้วก็ ต้องใช้เสียง กระทืบเท้าหนึ่งที นะคะ ระบบเซ็นเซอร์ อัตโนเท้านะคะ ก็สงสารเพื่อนที่อยู่ ชั้น 7 อยู่ นะ โอเค เราลง บันได ไปชั้นของเรา พอหลังจากที่เราไปเติมซื้อบัตรเรียบไปซื้อไฟเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องเอาบัตรเนี่ยไปเสียบอยู่ตรงมิเตอร์แล้วเพื่อที่จะทำให้มัน run นะว่า เออ เราซื้อไฟเพิ่มแล้วไม่งั้นไฟก็ อาจจะแบบหมดแล้วก็จะแบบอ้าวทำไมเติมแล้วแล้วแบบไฟมันไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้ 40 หน่วยนะคะ แล้วก็เสียบ โอเค ครบแล้ว โอเค ซึ่งอันนี้นะเฟิร์นเติมไปทั้งหมด 50 หยวน 50 หยวนก็จะได้100หน่วย ก็หารกันกับเพื่อน roommate ก็ได้ ถ้าบางคนแบบเติมนาน แบบเติมคนละ100หยวนอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ว่ากันไป แต่ตอนนี้คือเฟิร์นอยู่คนเดียวไง roommate กลับบ้านไงเราก็เลยแบบเออเติม50แล้วนางมาอีกรอบนั่นแหละค่อยจะได้หารก็อาจจะแบบตกคนละประมาณ100 200คือจริงๆแล้วมันตกประมาณคนละ200หยวนต่อหนึ่งเทอมอะ6 เดือน โอเคค่ะทุกคน ถึงห้องแล้วเราจะได้กินข้าวแล้วอะ ว่าจะไปกินเสี่ยวหัวกัวก็ไม่ได้กินเลยอะเพราะว่า มันปิดเลยได้ซื้อกับข้าวมากินในห้องเอา โอ้ยร้อนแบบไม่รู้จะร้อนยังไงล่ะ ก็ก่อน โอเคค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งวันนะที่อยู่กับเฟิร์น ได้แนะนำ การเติมบัตรเติมไฟที่จีน ซื้อกับข้าว ไปเอาควายตี้ หลาย ๆ อย่าง ฉะนั้นตอนนี้นะคะ ก็ ขอ กินข้าวก่อนนะ คือตั้งแต่ เช้าอ่ะ นี่ควายตี้ที่เฟิร์นไปเอามา ตั้งแต่เช้ายันตอนนี้5 โมงเย็น ยังไม่ได้กินอะไรเลย เมื่อวานก็กินแค่ยำที่เราทำเองสลัดทั้งนั้น โอเคค่ะ ทุกคนขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ นี่ทุกคนรู้ไหมเหตุผลที่เฟิร์นไม่ไปนั่งกินที่ร้าน โอเคหนึ่งอ่ะก็ไม่มีเพื่อนกินใช่ไหมเราก็แบบเออมันก็กินบะแซบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สองก็คือถ้าเราอยากจะจอยๆกินช้าๆ มันก็เกรงใจคนอื่นใช่ไหมที่แบบบางทีร้านอาหารก็คนเยอะมากอะไรเงี้ยเราจะมาตะต้อนยอนอยู่อย่างเงี้ยก็บ่ได้เราก็เลยแบบตัดสินใจซื้อมากินที่ห้องดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือ กับข้าวที่จีนอ่ะกลับได้เยอะมากแล้วคือเราเป็นคนที่กินกับน้อยไงเราก็เสียดายอะถ้าสมมติกินอยู่ที่ร้านแล้วแบบมันเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทิ้งอะ เฟิร์นก็เลยแบบว่าเออสั่ง มากินที่ห้องดีกว่า คือถ้ามันเหลือเราก็เก็บไว้กินคาบต่อไป ก็ซื้อแค่ข้าวมากินคาบต่อไปก็ได้ นะคะ กิน เฟิร์นสั่งคือเผ็ดสุดๆเลยนะ เฟิร์นกินข้าวเสร็จแล้ว เฟิร์นลืมตอนลงไปข้างล่างเมื่อกี้ว่าจะเอาผ้าไปซัก ก็เลยเดี๋ยวจะ เอาผ้าไปซักตอนนี้ ที่มหาลัยก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ แบบอารมณ์บ้านเราก็หยอดเหรียญแต่ที่นี่มันสแกนจ่ายไง นี่ก็คือตะกร้าซักผ้าของเรานะ นี่ก็จะเป็น ห้องซักผ้า แบบนี้ เอ้ย เสร็จแล้วเราก็สแกนตรงนี้จ่ายเงิน มันก็จะขึ้นนะคะ 45 นาทีนะ ก็ประมาณนี้ทีนี้เราก็ รออีก 45 นาทีก็มาเอาผ้าไปตากได้เลย ร้อนอะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ Room Tour หรือว่า Dormitory Tour นะคะกับเฟิร์นนั่นเองนะคะเฟิร์นก็หวังว่าคลิปวิดีโอของเฟิร์นนะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆหลายๆคนที่กำลังมองหาช่องทางในการมาเรียนต่อที่จีน หรือว่ากำลังสงสัยอยู่ว่าหอในที่จีนเป็นยังไงนะคะแล้วก็หรือว่านะคะเพื่อนๆหรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังอยากที่จะศึกษาเพิ่มเติมว่าชีวิตที่จีนเป็นยังไงนะเฟิร์นก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเปิดโลกให้กับทุกๆคนได้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วหอในที่จีนอ่ะมันไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดเอาตรงๆนะคะ ตั้งแต่ที่เฟิร์นมาอยู่ที่จีนอ่ะเฟิร์นคิดว่าจีนเป็นประเทศที่พัฒนาเร็วมากๆๆๆๆทุกๆอย่างไฮเทคแล้วก็ล้ำสมัยมากๆเลย ตอนที่เฟิร์นมาแรกๆอ่ะคือเฟิร์นแบบตกใจมากคือเราก็มีภาพอยู่ในหัวไว้แล้วว่าเออจีนพัฒนานะ แต่เราไม่คิดว่าเขาจะพัฒนาได้มากถึงขนาดนี้คือเขาเก่งมากๆเลย เฟิร์นยอมรับเลยนะว่าแบบเมืองเขาเหมือนยุโรปมากๆๆๆๆๆแล้วก็เทคโนโลยีแน่นสาธารณะการขนส่งสาธารณะทุกอย่างคือดีไปหมดเลยมีรถไฟนะคะ คือตี้เถียเนาะรถไฟใต้ดินอย่างเงี้ยก็คือส่งหน้ามหาลัยเลย มีบัสเข้าถึงได้ทุกที่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เฟิร์นหวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิดีโอที่ช่วยให้หลาย ๆ คนนะคะ ตัดสินใจมาเรียนต่อที่จีนได้อย่างไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เอาจริงๆนะมา enjoy ที่นี่มาใช้ชีวิตที่นี่มันเป็นอะไรที่ดีให้ประสบการณ์ในหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากให้เฟิร์นทำคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติมนะ แบบชีวิตของนักศึกษาที่จีน หรือว่าอยากเห็นภาพรวมของมหาลัย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถทักมาบอกเฟิร์นได้แล้วเฟิร์นจะทำวิดีโอนั้นให้นะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือว่าอยากที่จะปรึกษาอะไรเฟิร์นเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นมีเวลาเฟิร์นจะมาตอบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ไว้ให้เฟิร์นด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยมาก โอ้ ปิกนิกกันไปเลย ขอไปจอยได้ไหม อุ๊ย น่ารักเนาะ หมาหมุน หมาหมุนน่ารักมาก สวยมาก ได้นะ
เออ ยังไไม่เคยลงไปเลย